ไม่น่าเชื่อว่าผิวจะใสขึ้นภายใน1เดือนสุดไปโดนตกมาจากเพื่อนค่ะ
ล่า
เห็นเพื่อนกินแล้วออร่ามากก็เลยลองสั่งมาทานดูนี่ก็คือคอลลาซีนะคะเพื่อนๆ
ตัว
เป็นคอลลาเจนที่มีทั้งวิซีรวมอยู่ในกล่องเดียว
กูต้าและ
สารสกัดคือปังมาก นี่กินทุกวันเลยนะคะ ใครที่ทานคอลลาเจนยากเราแนะนำตัวนี้เลย ส่วนตัวเราทานครบ1เดือนนะ ผิวใสสว่างมีออร่ามาก ใครอยากลองไปหาซื้อมาทานกันนะคะ หรือจิ้มที่ตะกร้าข้างล่างได้เลยค่ะ
ขอรีวิวหน่อยนะคะ ลองตัวไหนก็เหมือนเดิม จนมาเจอคอลลาซีกล่องนี้รักเลย เลิกมองหาตัวอื่นแล้วค่ะ จากที่เราได้ลองเองจะให้ดูเลยนะคะ ว่าผิวขาวขึ้นมากๆ แถมรอยสิวก็ลดลงด้วย กินแค่วันละซองอร่อยไม่คาวเลยเป็นรสเบอร์รี่ ตัวนี้เหมาะกับคนที่อยากผิวขาวแบบธรรมชาติ เหมาะกับคนที่กลัวการฉีดผิวเลยนะคะ และเขาจะช่วยฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอก ปรับสมดุลในร่างกายและปรับเซลล์ผิวลดสีเมลานินด้วย